การจับผ้า คล้ายกับการจับจีบชายพกตัวนาง แต่จะเพิ่มความยาวของชายพกเป็น2 คืบ ทำการพับเก็บขอบผ้าสองทบ จากนั้นทำการจับจีบผ้าทบกันซ้ายขวา 12-14 จีบ หรือจนหมดหน้าผ้า จากนั้นจีบเฉียงจนถึงริมผ้า เย็บกลึงขอบผ้าเพื่อไม่ให้จีบเคลื่อนออกจากกัน มัดผ้าให้ห่างจากริมผ้า2 คืบ โดยทำการมัดให้หลวมเล็กน้อย เพื่อจะสามารถปรับตามส่วนสูงของผู้แสดงได้ ผู้แสดงสวมข้อเท้า ผู้แสดงสวมสนับเพลา พับผ้าลงตามแนวยาวตลอดทั้งผืน ให้ความยาวของผ้าอยู่ประมาณครึ่งหัวเข่าของผู้แสดง ผู้แต่งจะป้ายจีบชายพกจากซ้ายไปขวา โดยจีบชายพกจะอยู่ตรงกลางของตัวผู้แสดง ผู้แต่งจะจับชายผ้าด้านขวา พันอ้อมไปด้านหลัง ผู้แสดงจะต้องช่วยจับให้แน่น เมื่อโอบผ้าซ้อนไว้ในตัวแล้ว จับชายผ้าด้านที่เหลือโอบอ้อมจากด้านซ้ายของผู้แสดง ทับชายผ้าที่โอบไว้ครั้งแรก อ้อมมาด้านขวา จับขอบผ้าด้านบนแนบเอว เย็บกลึงขอบผ้าด้านบนติดกับขอบผ้าที่โอบไว้ พับมุมผ้าด้านบนลงมาจรดมุมผ้าด้านล่าง จับขอบผ้าให้เท่ากัน ให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เอียงผ้าไปทางขวา ให้มุมผ้าอยู่กึ่งกลางตัวของผู้แสดง โดยจัดผ้าให้มุมด้านล่างเท่ากับขอบผ้าด้านล่าง คาดเชือกรัดเอวมาผูกผ้านุ่งด้านหน้า และอ้อมเชือกมาผูกด้านหลัง จากนั้นเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อย ตัดด้ายที่กลึงไว้ จากนั้นคลี่จีบผ้าออกในลักษณะของพัด ผู้แสดงใช้มือทาบผ้าไว้ เพื่อไม่ให้จีบผ้าเคลื่อนหรือขยับ จับจีบผ้าแต่ละจีบให้มีความเสมอกัน คาดเชือกรัดเอวอีกเส้น มาพาดทับผ้าที่จับไว้ ให้ผู้แสดงจับปลายเชือกด้านหนึ่งไว้ นำเชือกอีกด้านพันอ้อมรอบเอวของผู้แสดงให้แน่น นำเชือกรัดเอวทั้งสองด้านมาผูกกัน และเก็บปลายเชือกที่เหลือยัดไว้ในเชือกรัดเอวที่พันไว้ให้เรียบร้อย ผู้แสดงสวมเสื้อป้ายปักลายแขนยาว ขั้นตอนการใส่สังวาลสามสาย นำสังวาลสามสายแรกพาดระหว่างตัวจากไหล่ขวา จากนั้นนำสังวาลอีกสามสายสานไขว้กับสังวาลที่ใส่ไปก่อนหน้า ให้อยู่กลางตัวของผู้แสดงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วางโก๊ะผมให้อยู่ตรงกลางศีรษะของผู้แสดง ใช้กิ๊บดำติดให้แน่น เก็บผมให้เรียบร้อย จากนั้นใส่เสวียน